ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวนะครับของคลิป Reels นะครับใน IG นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดวิวน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดวิวเนี่ยเพื่อดันคลิปวิดีโอเนี่ยให้ขึ้นฟีดมากขึ้นก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วกดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับ ก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริงนามสกุล แล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ติ๊กที่ 2 ช่องนี้นะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้บัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม IG นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้ต้องการจะเพิ่มยอดวิว Reels นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกมาที่ เพิ่มยอดวิว Reels ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับในบริการจะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วแล้วก็ rate ราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ IG เนี่ยครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอเนี่ยที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวเนี่ยครับ ผมก็จะเลือกเป็นคลิปนี้นะมีอยู่ที่ 81 วิวนะครับ ก็เลือกเข้าไปเนี่ยแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับของคลิปโดยการกดที่ 3 จุดตรงนี้แล้วก็กดคัดลอกลิงก์นะครับแล้วกลับมาที่เว็บไซต์เนี่ยแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดวิวไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่1,000นะครับพอเราใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยค่าบริการเขาก็จะคำนวณมาด้านล่างตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เริ่มการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของคลิปเดียวนะครับที่เราใส่เข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยเนี่ยว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องเนี่ยยอดวิวจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นี่ครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับหรือยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินก็จะมีเลือกนะครับหลายช่องทางนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเนี่ยแล้วก็เติมขั้นต่ำที่1 บาทเองนะครับต่อมาช่องทางที่ 2 จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับช่องทางที่ 3 จะเป็นช่องทางชิวเพย์เนี่ยก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับช่องทางที่ 4 จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและช่องทางสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วอยากจะทดลองใช้งานนะครับฟรีก่อนที่จะเติมเงินกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูรับของขวัญเลยนะครับ เขาก็มีให้เรารับของขวัญฟรีเนี่ยจะเป็นของ TikTok นะครับจะมีเป็นยอดวิวนะครับยอดไลค์แล้วก็ยอดติดตามเนี่ยครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นอันไหนนะครับแล้วก็นำลิงก์ของตัวเองมาใส่เนี่ยแล้วก็กดรับของขวัญได้เลยนะครับ ก็รับได้ฟรีๆนะครับทุกๆ 6 ชั่วโมงกันเลยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่IG กันเลยนะครับ ตัวนี้ให้กลับมาที่หน้าโปรไฟล์เนี่ยเพื่อดูยอดวิวกันก่อนนะครับตอนนี้ครับยอดวิวของคลิปวิดีโอที่ผมเลือกก็มีอยู่ที่ 81 วิวนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดวิวเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ เรียบยอดวิวของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง 1,429 วิวกันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมียอดขึ้นเกินมาด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปเนี่ยเพราะทางเว็บก็มีการแถมมาเราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับต่อมาเนี่ยพอยอดวิวขึ้นกันแล้วก็ให้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับ โดยที่เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็แยกตาค่าคอมมิชชั่นกันด้วยเนี่ยถึง 5% กันเลยนะครับ แล้วหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วก็ติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีเลือกติดต่อมีนะครับ2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือเนี่ยแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อกันได้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานหรือว่าทำตามกันแล้วแล้วได้ผลเป็นยังไงเนี่ยก็ฝากคุณผู้ชมเนี่ยคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้งานก็เข้ามาใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ